Hello.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้ง Zozer ในเกม Genshin Impact นะครับ ในวันนี้เราจะมาสรุปรายละเอียดของ Patch 1.5 กันนะครับ เรื่องแรกก็คือระบบการสร้างบ้านนั่นเองนะครับ ระบบนี้นะครับจะมีการใช้วัตถุดิบต่างๆที่เราเก็บมานะครับมา craft เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเอาแต้มมาเพื่อแลกซื้อสิ่งของต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งแต้มที่ว่านี้นะครับเราจะได้ตามเลเวลของหมู่บ้านของเรานะครับ ถ้าหมู่บ้านของเรามีเลเวลที่เยอะนะครับ แต้มเราก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรม dungeon ที่ว่ามีระบบ rune มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในช่วงแรกของกิจกรรมนะครับ เราจะต้องออกไปเก็บเศษ rune ที่มันกระจายอยู่ตามที่ต่างๆของแผนที่นะครับ ใน phase ที่สองนะครับเราจะต้องไปสู้กับ monster ใน dungeon ต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเอา rune ที่เราเก็บมานะครับมาใส่เพื่อเป็น buff ให้กับทีมของเราได้นะครับ รางวัลพิเศษของกิจกรรมนี้นะครับก็คือน้องแมวน้อยหรือว่าน้อง Diona นั่นเองนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับจะเป็นกิจกรรมของการเล่นซ่อนหานะครับ สำหรับคนที่เป็นฝ่ายซ่อนนะครับจะมี skill ในการแปลงร่างเป็น object ต่างๆนะครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมี skill เหมือนกันนะครับเพื่อช่วยให้เราตามหาคนที่ซ่อนตัวอยู่นะครับ กิจกรรมที่สามนะครับจะเป็นกิจกรรมที่เราต้องร่วมมือกับเอล่ามักซ์นะครับในการตามหา Mister Wei หรือว่า Hilichurl สีขาวนะครับ กิจกรรมที่สี่เป็น dungeon พิเศษนะครับ ซึ่งใน dungeon อันนี้นะครับตัวเกมมันจะ fix ตัวละครมาให้นะครับ ใน dungeon นี้นะครับเราต้องผ่าน challenge สามอันนะครับถึงจะไปเจอ challenge อันสุดท้ายได้นะครับ ซึ่ง challenge แต่ละอันนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วในทีมของเราจะได้รับ buff มานะครับดังนั้นตอนที่เราถึง challenge สุดท้ายเนี่ยเราจะมี buff แล้วสามอันนะครับ กิจกรรมที่ห้าเนี่ยจะเป็นโดเมนหนังสือ skill นะครับที่จะให้รางวัลคูณสองนะครับ ในเวอร์ชัน 1.5 นะครับจะมี monster ใหม่ทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกจะเป็นบอสรูบิกน้ำแข็งนะครับ ตัวที่สองจะเป็น Abyss Mage ท่าสายฟ้านะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับจะเป็นบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่นะครับเป็นบอสมังกรธาตุหินนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับจะมี Artifact ใหม่สองเซตด้วยกันนะครับเซตแรกจะเป็นเซตเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับส่วนเซตที่สองจะเป็นเซต damage กายภาพนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปวิเคราะห์ Artifact สองเซตนี้เอาไว้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถตามไปดูได้นะครับลิงก์อยู่ใน description ด้านล่าง ส่วนตู้กาชานะครับ ตู้แรกจะเป็นการ rerun Zhongli นะครับ พร้อมกับตัวละครใหม่ธาตุไฟสี่ดาวที่ชื่อว่ายันเฟยนะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งจะเป็น Eula นะครับ ตัวละครดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วนตู้อาวุธที่จะมาพร้อมกับ Eula นะครับ จะเป็นดาบใหญ่ที่มี stat รองเป็น damage กายภาพนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องระบบต่างๆนะครับ ระบบแรกนะครับจะเป็นระบบการลดเรซินที่ใช้ในการสู้บอสรายสัปดาห์นะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับเราจะสามารถใช้ส่วนลดในได้ สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งนะครับมันจะลดเรซินจาก หกสิบ ลงเหลือแค่ สามสิบ นะครับ อีกระบบหนึ่งนะครับคือเมื่อเวลาเราลงโดเมนกับเพื่อนนะครับ เราจะได้แต้มค่า friendship นะครับหรือค่าความสัมพันธ์ในเป็น สอง เท่านะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆแล้วก็เงินเนี่ยจะยังได้เท่าเดิมอยู่นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ถ้าใครได้ดู Live Stream 1.5 นะครับ จะเห็นว่ามีการปล่อยรูปของเมือง Inazuma ออกมาให้เราดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถตามไปดูในอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ